ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมกลิ่นหอมชวนหิวมากเลยอ่ะไม่ลองไม่ได้แล้วเดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดู
แค่กลิ่นก็รู้ถึงความอร่อย ทั้งเอ็นแก้วน่องลายลิ้นสบายเนื้อสด เมื่อทางร้านมีครบพร้อมจัดเป็นหม้อไฟ ลุงก็ไม่ขัดแถมเพิ่มลวกจิ้มและเส้นหมี่แห้งน่องลาย
ชิ้นใหญ่มากใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
งับเต็มปากแต่
อร่อยมาก
หม้อไฟเขาเล่นใหญ่ให้เยอะขนาดนี้จนลุงสงสัยว่าเขาเอากำไรมาจากไหน และอีกเมนูหนึ่งที่ลุงแนะนำ
นี่เส้นหมี่แห้งกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของลุง
ไม่น่าเชื่อว่าเมนูเส้นหมี่ธรรมดากับน่องลายจะเข้ากันจนลุงวางตะเกียบไม่ลง ส่วนลวกจิ้มก็ใช่ย่อยทั้งสบายเอ็นไส้อร่อย ถือว่าเป็นเมนูที่ไม่สั่งถือว่าพลาด เมื่ออิ่มคาวความอยากหวานก็มาหลานๆจะทายถูกไหมว่าลุงสั่งอะไร
ใครรู้บ้างว่านี่คือเมนูอะไรนี่โบราณมากเลยเนี่ยโอเลี้ยงยกล้อชาไทยเขาก็มีนะแต่ว่าลุงไม่ได้สั่งหรอกลุงแย่งลูกกิน <laughs> ถือว่าอร่อยนะหอมด้วยสี่สิบบาทเอง
พิกัดลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบหก ร้านสนธยาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น